คุณต่อเข้า overload เอฟ สอง ใช่ไหม อ่า เอฟ สาม นะครับอ่า F overload เอฟ สาม ออกจาก เอฟ สาม มาสวิตช์ เอส หนึ่ง ที่เป็น เอ็น ซี อ่าเข้าไปถ่ายใกล้ๆนี่ก็ได้ จะได้รู้ อ่าเข้าไปใกล้ๆเลย เพื่อนก็เสร็จละสิบห้าที
ครับ
มาฝากไว้ terminal ก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ต่อไปที่ สวิตช์ เอส หนึ่ง ที่เป็น เอ็น ซี อ่ะขันสักทีสองทีก่อนก็ได้ เอส หนึ่ง ที่เป็น เอ็น ซี ก็อยู่ด้านหน้านะครับอ่ะมานี่ มาที่ด้านหน้านะครับ จากนั้นออกสวิตช์ เอส หนึ่ง ที่เป็น เอ็น ซี ไป เอส สอง เอ็น โอ เอส สอง เอ็น โอ ก็อยู่ด้านหลัง นะครับ เอส หนึ่ง เอ็น ซี อยู่ด้านหน้าไม่ใช่เหรอ เออ เอส สอง เอ็น โอ อยู่ด้านหลังนะครับ อ่ะดูไปด้วย เราดูไปด้วย จะได้ไม่งง อ่ะ จากนั้น ออกสวิตช์ เอส สอง เอ็น โอ ไปยังสวิตช์ เอส สาม ที่เป็น เอ็น ซี เอ็น ซี ก็อยู่ตรงไหนครับ ด้านหน้า โอเค อันนี้เห็นภาพชัดเนาะ
ครับ
อ่ะ แล้วออกสวิตช์ เอส สาม เอ็น ซี กลับไปยัง เค สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเอาสายตัวนี้ สาย กลับเข้าไปที่ terminal ก่อน อ่าไม่เป็นไร สั้นจังมัน ย้อนกลับไปที่ เค สอง ที่เป็นหน้าสัมผัสปิด เอ็น ซี นะครับ เดี๋ยวพอสมมุติว่าไปตอน เอ็น ซี เนี่ย หน้าสัมผัส เค สอง เนี่ย คุณก็เข้าไปถ่ายใกล้ๆหน่อย
ครับ
ไม่เกิน สิบห้า นาทีเสร็จ อ่า ใส่ก่อนครับ ใส่สายก่อน เอ็น ซี เราอยู่ตรงไหนครับ คู่หน้าใช่ไหม อ่า ใส่คู่หน้าไป สายดิ สายดิ เอ็น ซี สายนู่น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  เออ นู่นอีกอันนึง เออ คู่หน้า คู่หน้า เออ นั่นแหละ อ่า ไปถ่ายใกล้ๆว่ามันเป็นตัวไหน บางทีกล้องเราไม่ชัด อ้าว ออก เค สอง นะครับ กลับไปยัง เค หนึ่ง ที่เป็นคอย โอเค คอย เค หนึ่ง นะครับ ครบวงจรที่ neutral ไฟจะเข้าด้านซ้ายมือนะครับ ออกขวามือ นั่นแหละ อ่า สุดท้ายนะครับ ครบวงจรที่ neutral เอา neutral มา ต่อ อันนี้ก็เสร็จบรรทัดที่หนึ่ง อ่า เก็บไป จำได้เนาะ จำได้นะ อ่า เอา neutral มาเลยครับ neutral ก็ผมก็ ลงข้างล่างไว้ให้นะครับ เป็นสายสีเทานะครับ เป็นสาย neutral คุณก็เรียงนะครับ ซ้ายมือนะครับ เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสาม เส้นที่สี่ก็เป็น neutral นะครับ อ่าอันนี้
ใช่ใช่นะใช่นี่กะ
ได้ ได้ อันนั้นก็ได้ครับ จุดเดียวกัน อ่ะ เสร็จแล้ว จากนั้นนะครับ คุณต่อ ก้นสวิตช์ เอส หนึ่ง อ่า ก้นสวิตช์ เอส หนึ่ง ตรงนี้นะครับ อ่า มาเสียบที่นี่ มาดูที่ terminal ก้นสวิตช์ เอส หนึ่ง ไปที่ไหนครับ ไปยัง เค หนึ่ง ที่เป็น เอ็น โอ อ่า ไปฝากไว้ terminal ก่อน อ่า ดูตามวงจรด้วยนะครับ ใช่ไหม เค หนึ่ง อ่า เข้าไปหา เค หนึ่ง ที่เป็น เอ็น โอ นะครับ เอ็น โอ ก็จะอยู่ด้านใน อ่า ครับ เดี๋ยวรอถ่ายแมกเนติกนะครับ ที่เป็น เค หนึ่ง เอ็น โอ อ่า ใส่ก่อน ค่อยๆเรียง ใส่สาย พยายามจัดสายไปด้วยนะครับ มันจะได้ไม่งงเรา
มาเถอะ
อ่า
ใกล้หน้าเด้อ
อืมมาเป็นไง
เค หนึ่ง เค หนึ่ง ก็อยู่ด้านในนะครับ เอ็น โอ นะครับ เอ็น โอ อยู่ด้านใน เอ็น ซี อยู่ด้านนอก เมื่อออกจาก เค หนึ่ง เอ็น โอ นะครับ ก็คือด้านในเราเนี่ย ไปยังหัว เค สอง ปิดครับ อ่า เพราะฉะนั้นเข้าก็ต้องออกด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแถวที่สอง นะแป๊บเดียวนะครับ มันไม่ใช่ ยาก นะ ไปไปเข้าหัว เค สอง ปิดครับ ก็ย้อนกลับไปนะครับ เค สอง ปิดที่เราต่อเมื่อกี้ นะครับ ก็คือหัวมันนะครับ อ่า หัว หัว เค สอง ปิดครับ อีกอันสิครับ อีกอันดิ นั่นนั่นคอยครับ นี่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  เค สอง ปิดหัวมันนี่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 เออ โอเคนะครับ ถ้าดูตามในวงจรนะครับ อันนี้คือเสร็จแถวที่สองแล้ว ต่อไปแถวที่สามนะครับ คุณดูแถวที่สาม คุณก็จำหัว เค หนึ่ง เอ็น โอ เปิด หัว เค หนึ่ง เอ็น โอ เปิดอยู่ไหนครับเมื่อกี้ของเรา หัว เค หนึ่ง เอ็น โอ เปิดก็คือ อยู่ด้านในใช่ไหมอ่าคุณก็จำหัว เค หนึ่ง เปิดด้านในนี่นะครับไปที่ไหน อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับตอนนี้บรรทัดที่สองเราเสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหม อ่าหัว เค หนึ่ง เปิด เอ็น โอ สามารถต่อเข้ากับก้นสวิตช์ เอส หนึ่ง หรือต่อเข้าที่สวิตช์ เอส สาม ที่เป็น เอ็น โอ เพราะฉะนั้น แถวที่สามเราเริ่มจาก สวิตช์ เอส สาม ที่เป็น เอ็น โอ อ้าวสวิตช์ เอส สาม ที่เป็น เอ็น โอ อยู่ไหนครับ ก็คือตัวนี้ เอส สาม ที่เป็น เอ็น โอ ใช่ไหมเอาไปต่อเข้ากับก้นสวิตช์ เอส หนึ่ง ก็คือตัว นี้ อันนี้คุณต้องมาอยู่นี่นะครับตามหลัก อันนี้คุณต่อผิดอันนี้คุณต้องมาอยู่นี่ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะ เอส หนึ่ง มีแต่ เอ็น ซี นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวย้ายด้วย นะครับ ไปแกะเส้นเส้นนี้นะครับไปไว้ในด้วย เอาแกะเส้นนี้ด้วย นี่ สวิตช์ เอส หนึ่ง จะมีเฉพาะ เอ็น ซี นะครับอ่า มา โอเคนะครับผมก็ใช้ สวิตช์ เอส สาม ที่เป็น เอ็น โอ นะครับ ต่อเข้าสวิตช์ เอส สอง ที่เป็น เอ็น ซี นะครับเห็นไหมก็ออกจากเส้นนี้ นะครับออกจากเส้นนี้ไปต่อสวิตช์ เอส สอง ที่เป็น เอ็น ซี คือด้านหน้า อ่าต่อเลยครับ เอ็น ซี ที่เป็นด้านหน้าสวิตช์ เอส สอง จากนั้นออกสวิตช์ เอส สอง ที่เป็น เอ็น ซี ไปไหนครับกลับไปยัง เค หนึ่ง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเอามาฝากไว้ terminal นะครับ เอากลับไป terminal
ตัวนี้ค่ะ
ใช่ครับออกจากนี่ นะครับเข้าแล้วก็ต้องออก มา ไปยัง เค หนึ่ง ปิดนะครับก็คือด้านหน้า นะครับไปยัง เค หนึ่ง ปิด นะครับ อ่าขึ้นไปครับสาย เค หนึ่ง ปิดอยู่นี่นะครับ อ่าใส่ไปเลย ตกช่างมันครับสายไม่ต้องจัดมันมาก ตกเดี๋ยวก็เก็บเอาครับ เค หนึ่ง ปิดก็อยู่ด้านหน้านะครับ โอเคหนึ่งปิดก็เข้าคอย เค สอง อย่างนี้น่าเห็นชัดอ๋อ อ่า โอเค
โอเคสองบน
เข้าหัวคอย เค สอง ครับ เรียงไว้ พยายามจัดไปด้วยนะครับ อ่า จริง Facebook ไลฟ์น่าจะชัดเนาะ
ครับ
แต่ทำไมมันแบบ
นี่รายการ
หรออยู่ที่เน็ตใช่ไหม
ผมมีบอก
อืมลมเย็นเลย
อ่าโอเคครับ เข้าคอหัวคอย เค สอง เสร็จแล้วก็ครบวงจรที่ neutral นะครับ neutral คุณก็ง่ายๆครับคุณก็จำจากหัว เค หนึ่ง เลยก็ได้
ข้อมูลในซ้าย
ไปหัวคอย เค สอง ครับ อ้อมไปนั่นแหละ
เนี่ยค่ะ
ถูกต้องครับหัวคอย เค สอง อันนี้ก็หมดบรรทัดที่สาม นะครับเหลืออีกสองเส้นก็เสร็จละ สำหรับวงจรนี้ อย่าลืมครบวงจรที่ neutral นะครับ
ถึงสิบห้านาทีครับ
ผมบอกแล้วต่อจริงสิบนาทีก็เสร็จแล้วผมให้ครึ่งชั่วโมงอะต่อวงจร อ่ะ ไปครับอ่าสายเส้นสั้นนะครับคุณก็จำ neutral เห็นไหมด้านขวาใช่ไหมครับเข้าไปทางด้าน neutral ด้านนี้ได้เนี่ยเห็นไหม มา
จำมาเนี่ยค่ะ
อ่าจำมาเลยครับ ด้านขวามือนะครับ โอเคเห็นไหม จบเลยครับโดยที่เราไม่ต้องวิ่งไปเอา neutral ข้างล่างใช่ไหม
ขอก่อน
เราเอาข้างๆเลยก็ได้นะครับ อ่า อันนี้คือหมดแถวที่สามนะครับ ต่อไปแถวที่สี่เรา นะครับเราก็เลือกเอานะครับจะเอาก้นสวิตช์ เอส หนึ่ง ก็ได้หรือหัว เค หนึ่ง ก็ได้ หรือ หัวสวิตช์ เอส สาม เอ็น โอ ก็ได้แล้วแต่เราเลือก นะครับ แต่ผมก็จะเอาที่หัว เค หนึ่ง ครับ เอ็น โอ อ่าหัว เค หนึ่ง เอ็น โอ เราอยู่ไหนครับ อ่า หัว เค หนึ่ง เอ็น โอ อ่าเปิดมาเลยครับ หัว เค หนึ่ง เอ็น โอ เข้า เค สอง เปิด เอ็น โอ นะครับ เอ็น โอ ก็จะอยู่ด้านในนะครับ อ่าด้านด้านในนะครับ ก็เอาด้านหน้าออกก่อน เสร็จแล้วใส่ด้านในก่อนอ่านะครับ อย่าลืมใส่ นะครับถอดแล้วอย่าลืม ประกอบเหมือนเดิมนะครับ อ่า โอเคอ่าใส่อันนั้นเหมือนเดิมก่อนอ่านะครับ ไปที่ เค สอง เอ็น โอ นะครับ เค สอง เอ็น โอ ก็อยู่ด้านในนะครับ เพื่อนก็เอานะครับด้านใน นะครับ ด้านในเห็นไหมครับ เดี๋ยวเอาอีกเส้นหนึ่งก็เสร็จแล้วครับวงจรนี้ กลับไปที่หัว เค หนึ่ง ปิด นะครับ ก็เสร็จนะครับ โอเคครับออกไปที่หัว เค หนึ่ง ปิดครับ หัว เค หนึ่ง ปิดก็ตัวไหนครับตัวนี้ ออกใช่ไหมแล้วมาตัวนี้ก็เสร็จวงจรเสร็จวงจรที่สี่ แถวที่สี่ก็เสร็จ ตามนี้ครับ เรียบร้อย ด้านในนะครับดูให้ถูกต้องด้วยนะครับบางคนใส่สายผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดละ ถ้าถ่ายอย่างนี้แล้วไม่ได้ก็ยอม ถ่ายไปด้วยอธิบายไปด้วย วิชาช่างก็ต้องอย่างนี้ละ บางทีดูด้วยกันอธิบายแล้วอธิบายอีกนะครับจนกว่าท้อ เอาจริงแค่ครั้งเดียวก็ได้จบแล้วใช่ไหม นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับการลองวงจร ยืมมิเตอร์หน่อยมิเตอร์อยู่ไหน วงจรนี้นะครับ ผมห่วงแค่สองจุดนะครับ ถือ ถ้าจะเช็คง่ายๆว่าถึงกันไม่ถึงนะครับ เช็คที่ก้นสวิตช์ เอส หนึ่ง เนี่ยก้นสวิตช์ เอส หนึ่ง เนี่ยครับ มันจะไปอยู่สองจุดก็คือไปที่สวิตช์ เอส สอง ที่เป็น เอ็น โอ นะครับเนี่ย เอ็น โอ สอง ไปที่หัว เค หนึ่ง ที่เป็น เอ็น โอ ก็คือตัวนี้ นี่หัว เค หนึ่ง ที่เป็น เอ็น โอ นะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือ สวิตช์ เอส สาม ที่เป็น อะไร เอ็น โอ นะครับ เอ็น โอ นะครับที่เป็น เอ็น โอ อีกตัวหนึ่งก็คือ เค สอง ที่เป็น เอ็น โอ ถ้าขึ้นหมดนะครับเนี่ย เค สอง ที่เป็น เอ็น โอ โดยจำจากตัวนี้ตัวเดียวเห็นไหมถ้ามันออกปุ๊บนะครับแสดงว่าผ่าน ลองวงจรได้ครับ stop